มาบักหลายเทื่อเราเป็นหยังคือหลงทางเดี๋ยวนี้
เออเจ้าวางสั่นก่อนแล้ว
วางเห็นหยังวางมาหอยมันหอรถหยัง
คือวิญญาณก็จะหลุดออกจากกูไป
มาดูรถใครครับนี่รถใครคุ้นๆครับ
เดิมๆรถที่เดิม
รถไข่วะเนี่ย รถใครมาครับ
โอ้โห จำได้เลยว่ะ โอ้ย
มาดูรถใครครับผม
เจ๊สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ไปไหนมาไหนครับ
บักตกเลยโทรมาอีกยัง
โอ้ย
ไปไหนครับ
พอทอ
ก็ว่างนี่ล่ะเนี่ยก็บอก
เจ้ากะวางนี่ล่ะ
โอ้บักแสบเลยบักวางก่อนเถอะ
คือหายเลยเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
คือหายเถอะ
ฝากซ่องเด้อสาวแคทเพิงสิ่งยับออกนี่
เนี่ยพอดีเนาะ
เออ
ยับออก
ไว้นี่มันไกล
มาไปไหนมาไหนครับ
เออมา
ไปทางไหนครับ
มามามา
ทำไมได้มาโผล่ถึงนี่ครับ ไปทางไหนมาทางไหนครับเนี่ย
ยังมาเกาะกระแสเขาอ่ะ
อย่ามาเกาะกระแสเขาหรอกครับ
ไหนวัยรุ่นน่ะเฮ้ยมาแล้วนุ่น
ไหน
นั่นเด
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยวัยรุ่นมาพอดีเลย มาได้ไหนนี่
ถ่ายครบแปดนาทีเลย
อะ
ถ่ายครบแปดนาทีโทรมานะ
เอาส่งให้น้ำ
มาได้ไหนนี่ มาได้ไหนนี่
ฮะ
มาได้ไหนนี่
ยิงตรงจากโคราชแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นมาแล้ว
มาหาวัยรุ่นเหรอครับ
พ่อก็หาวัยรุ่นคิดถึงอ่ะ
คิดถึงวัยรุ่นเหรอครับ
คิดถึงวัยรุ่น
เฮ้ยรถใครวะ
รุ่นวัยรุ่น
อันไหนเห็นมันเพิ่มหาก่อยไหมอะ
ไม่ไม่นั่น
ฮะ
เฮ้ยจอดรถจอดรถ
โอ้ยไปดูใส่เป็นตามาเฮ้ย
เฮ้ย บอกให้มันแต่งตัวละล่อแต่งตัวละล่อมาเลยวะ
เฮ้ย โอ้
จอดจอดจอด
แจ๋วเลยว่ะ
โอ้ยรุ่นมาหาสาวแล้ว
เคยมาไม่บอกเลย
เออ
เอาจะบอกทำไมอ่ะ
เออ
โอ้
เออมาได้ไหน
โอ้ดูใส่เป็นตาโอ้
มันจะถึกรถไฟอย่าบอก
เฮ้ยฝนตกว่ะ
ฝนตกก็ทึกแล้วดิ
ฝนก็ตก
ฝนตกว่ะโอ้มาได้ใครมากับใครอ่ะ
ที่ไหนเนี่ย
อืม
ที่ไหน
มากับผู้สาว
เฮ้ยวัยรุ่นจีบจีบผู้สาวดิ
มากับสาวมา
จีบผู้สาว <coughs> คำคมคำคมคำคมก็ได้อะ
ใส่แมสป้องกันไวรัส แต่ถ้าอยากได้คนรักให้มาหาพี่
หนึ่งคำคม หนึ่งคำคม
เกี่ยวไหม
ฐานะครับ
โอ้ยเอารถไปจอดดีๆไว้มันจะถึงรถไฟเนี่ย
โอ้บอกว่าทำให้มหาอุตสาหนี่มาเลย
อย่าออกคนที่พี่กระจก โอ้ยไปคือมาถึงเวลาเท่านี้มาหอดบนโต๊ะ
เออเอาผลมาด้วยอ่ะ
เอาคนมาด้วย
เอา
นายบอกว่าวิ่งงานอ่ะ
วิ่งงานไหน
เอาไม่รู้แล้ว
เขาไปขุดดินกันอยู่นู่นเลย
คนไหน
มีสายสี่จีสายสายสายที่
คนหลอกมาถึงจะเทือไหมอะ
จีสายโทร
เฮ้ย มันน้ำมันเหมือดหรือเปล่า
โอ้โห
เอาแล้วเราพี่วุฒิไปไหน
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยต้องใส่ข้าวเผา
พี่วุฒิใส่
คันเหลืองอ่ะคันหนองไม้
เราก็เอาไปใส่ถอดวะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เรียบร้อย
เอาแล้วโน้นไปไหนนี่
อยู่นู่นเลยผมกดถ่าย
คุณชัย พุ่นเอารถเข้าไปตั้งพุ่น
เข้าไปให้
พุ่น
เอาเข้านี่เลยเดี๋ยวผมเอารถขึ้น
เข้า ไม่เข้าไปนู่น เข้าไปจอดตรงห้องพุ่น
โอ้ยพี่เอ็กอยากลองรถแรงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอารถขึ้นนี่
ฮะ
เดี๋ยวผมรถขึ้นนี่ให้มันจอดนี่ได้
ไม่ให้มันเข้าไปจอดนู่นแหละ
พี่เอ็กอยากลองรถแรงอ่ะ
รถลูกหัว ฮะ
อยากลองรถแรงอ่ะ
รถแรงไหน
เอาเอาเอา
รถแรงของพี่ไง
สองเกียร์ <laughs> โอ้ยไอ้รุ่น
มันมาแค่เนี้ย
เออ
มันมาแค่เนี้ย
ไม่เดี๋ยวมันเลี้ยวกลับมา
หักแล้วหนีด้วย
เอาเฮ้ยอย่าบอก
อยากได้ไหม
มาอย่างเนี้ยโอ้
สสองแผ่นได้ล่ะ แผ่นเดียวเบา
เป็นเล็กบ่มีบ่
เบาเบาเบาแผ่นเดียว แผ่นเดียวอยากได้
เล็กเนี่ยฮะเล็ก
เออบ่เอาจริงเออ
เล็ก
เท่าไหร่
แกออก
อยากได้สองสามแผ่นน่ะ
โอ้เฮ็ดมาสิบแผ่นหนึ่ง
เท่ดี
มันแพง
แพงบ่
อืม
คันแพงก็เอาไว้ซะ
บ่มีเงินอ่ะ
สิบแผ่นดูว่าอยู่เป็นซับ
สิบจริงๆ
คัน คันเจ้าบ่มีเงินผู้ใดสิมีเงิน
โอ้โห เขาเขาว่าอย่างก็เขาว่าค่อยจนเนาะ
ผู้ใดว่าตอนนี้
โอ้เขาว่าค่อยรวยค่อยจน
โอ
ค่อยจน
จะปิดหน้าทำไมเอ่ย
้
ค่อยบ่มีเงินกินข้าวเลยเด่นนี่
กินข้าวมายัง
ยัง
กินข้าวมายังครับ
กินผัดไทยป่ะ
กินข้าวมายัง
อ้าวตอบเขาเจ้านะ
กินข้าวมายัง
ยัง
โอ้ชื่ออย่างน้อเนี่ย เอาเอาคนนี้ก่อนโอ้เราเราได้
เฟซเฟซเฟซขอเฟซหน่อย
เอาเขาไม่ให้ท้าย
เหรอ
อยากอายอยากอายโอ้ยจะกลับมาสู้ใครเดี๋ยวบัดนี่
มันไม่ได้สูงมันเป็นเลนกว้าง กดผิดเมื่อกี้น่ะ
โอ้
แล้วคนนี้นะครับ
ติดติ๊กเกอร์นะครับ ติดติ๊กเกอร์นะครับ ก็เปิดให้ลงให้มัน เปิดให้มันโล่งให้มันมีลมหายใจนะครับ
บอ
เอาสติ๊กเกอร์ติดให้แน่แล้ว
ครบแปดนาทียังอ่ะ
ยัง เพิ่งได้สามสี่นาทีเอง
สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องสาวแคท คุณเด้อแล้วแลนหนีคอยแล้วบานนี้คนขี้โกง
ถ่ายเราด้วยนะ <laughs> ถ่ายเราด้วยนะ
มาอยู่กับน้องๆแล้วนะ
ใช่ใครถามหา
ใครถามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นาน
หยิบกล้องลืมหยิบกล้อง
ชอบถามหาชอบถามหา
ใครถามหานะเอา นี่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 ใครถามหาน้องๆมาแล้ว
ติดให้ตรงตรงๆนะ
วัยรุ่นมาหาเนี่ย
ติดให้ตรงๆนะ
วัยรุ่น มันบอกมาหาเขาน่ะ
ไปพักมือมัน
วัยรุ่น
มันงอนแล้วมันพักมือมันหนีอ่ะ
เอานี่งอนหรอบ่
เอองอน
มามามาอ่ะ
คนหนึ่งไง
ฮะ
เนี่ยรถมาหัวคนหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไปไหนกัน
แซมหันหันกล้องหนีก่อนนะอย่าเพิ่งหันนะแซม ฮะ อย่าเพิ่งหันกล้องอ่ะ ไปได้ เออ